ฮัลโหล ว่า 2,000เลยเหรอ โอเค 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 เดี๋ยวโอนให้ แค่นี้นะ 2,000 เรียบร้อย แม่โทรมา ฮัลโหลครับแม่ 500เลยเหรอ โอ้ย บีมไม่มีตังค์หรอก ถ้าบีมมีบีมให้แม่ไปแล้ว แต่ตอนนี้บีมยังไม่มีไง แม่ไปขอคนอื่นก่อนได้ไหมอ่ะ ก็ตอนนี้บีมไม่มี บีมไม่มี บีมไม่มีแม่ แค่นี้ก่อนนะ กระดาษใครวะ
ฉันให้เวลาแก3 วัน ถ้าแกยังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แกได้เห็นดีกับฉันแน่ สาม
ใครแกล้งกูวะ ไอ้สัตว์ละ ฮัลโหลครับพ่อ ครับ แม่ไม่สบาย แม่ไม่สบายแล้วโทรหาบิมเนี่ยนะ แล้วทำไมพ่อไม่โทรหาหมออ่ะ โอ้ยพ่อบิมช่วยอะไรไม่ได้บิมไม่ใช่หมอ บิมช่วยอะไรไม่ได้ไง ตอนนี้บิมทำงานอยู่อะพ่อ โอ้ยตังค์เหรอตังค์บิมก็ยังไม่มี โอ้ย พ่อก็ออกไปก่อนแล้วกัน แล้วก็พาแม่ไปหาหมอแล้วทำไมไม่ต้องโทรมาหาบิมเนี่ย โอ้ยแค่นี้นะ โอ้ จากคนอารมณ์ดีๆอ่ะ ทำไมวะทำไมวะ แม่งไม่ขำแม่งนะ สั่งกูจังสั่งกูจังสั่งกูจังงานเนี่ยกระดาษอะไรวะ ตอนออกไปก็ไม่เห็นมีนี่วะ
ไงพวก ฉันดูนายอยู่ตลอด ถ้ายังทำตัวอย่างนี้แล้วก็ แกตายแน่ สอง
แม่งเอาอีกแล้ว ใครแกล้งกูวะ ดูกูอยู่ใช่ป่ะ ดูกูอยู่ใช่ป่ะฮะ กูทำเหี้ยอะไรให้มึงวะ ส่งจดหมายเหี้ยอะไรเนี่ย อยากเอาเหี้ยอะไรก็บอกจะเอาเงินก็บอก ให้ได้หมดอ่ะ แต่อย่ามาส่งจดหมายเหี้ยแบบนี้ ไม่ตลกด้วยนะเว้ย มาก็มาให้เห็นต่อหน้าเลยดิวะ เหรอ เออ เดี๋ยวกูทำงานให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูออกไป เพื่อนชวนไปเที่ยว ให้ดีขึ้นมาหน่อย รีบทำงานดีกว่าเว้ย แม่งเล่นอยู่นั่น เล่นจริงๆเล่นจริงๆ ฮัลโหลครับ
สวัสดี สุขสันต์วันเกิดนะ <laughs>
นี่คุณเป็นใครอะ รู้จักวันเกิดผมได้ไง
มันไม่สำคัญ ฉันบอกแล้วว่าฉันดูนายตลอดเพื่อน <laughs> จำได้ไหม <laughs>
อ๋อ มึงใช่ไหม มึงต้องการเที่ยอะไรวะ ต้องการเงินเหรอ มึงอยู่ไหนมึงติดตามกูอยู่ใช่ปะมึงอยู่ไหนวะอยากได้เหี้ยอะไรออกมาเลย
สิ่งที่ฉันต้องการน่ะนายก็รู้ดี แต่ช่างมันเถอะ วันนี้วันเกิดนายไม่ใช่เหรอ ขอให้โชคดี ศูนย์
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยแล้วเนี่ย
ไงเพื่อน
เชี่ย เชี่ย
ไง
มึงเป็นใคร ต้องการเชี่ยอะไร
ฉันบอกแกแล้วว่าฉันติดตามแกมาตลอด งั้นฉันจะบอกให้ก็ได้ ว่าฉันคือใคร ทีนี้จำได้หรือยังล่ะ เอาละคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเราต่อดีกว่า แกรู้ตัวไหม ว่าแกทำอะไรผิด
กูทำเหี้ยอะไรผิด
<laughs> ยังไม่รู้ตัวงั้นเหรอ
ฮะ
อ๋อโทษทีโทษที ขอโทษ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 ฉันทำอะไรรุนแรงไปหน่อย แต่ว่า <laughs> ฉันจะบอกแกให้ก็ได้ ถ้าแกไม่รู้ แกทำผิด กับผู้มีพระคุณของแก แกรู้ ว่าแกมีตังค์ แต่เขาโทรมาแกก็ไม่ให้ แกรู้ว่าเขาเจ็บป่วย เขาโทรมาแกก็ไม่ไปหา ทีนี้แกรู้หรือยัง
สำนึกเหี้ยอะไร
<laughs> ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เหรอไม่รู้เหรอ เอาล่ะ ฉันจะไม่ว่าอะไรแก แต่ฉันอยากจะให้แกสำนึก ว่าคนที่รักแกมากที่สุด
ทำไมแกถึงไม่ดูแลเขา ทำไมแก ถึงไม่รักเขา คนที่ไม่รักพ่อไม่รักแม่ มันไม่สมควรอยู่หรอก สำนึกได้แล้วใช่ไหม ถ้าสำนึกได้แล้วเนี่ย ก็ดี แต่มันสายไปแล้วว่ะ มันสายไปแล้วว่ะ มันสายไปแล้วที่มึงจะกลับไปขอโทษเขา มันจะไม่มีวันที่มึงได้คุยกับเขา มันจะไม่มีวันที่มึงจะไปนั่งขอโทษเขา มึงได้แต่คิด มึงได้แต่คิดว่าเสียดาย เสียดายจังเลย แต่มึงกลับไปไม่ได้แล้ววะ มึงกลับไปไม่ได้แล้วเว้ย เพื่อน นรกรอมึงอยู่เว้ย นรกรอคนอย่างมึงอยู่ เพราะคนอย่างมึงอ่ะมันไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้ไง มันควรอยู่ในนรกเว้ย อยู่ในนรกเลย แม่
แม่ครับ บิมอยากได้คอมจังเลยครับแม่ แม่ซื้อให้บิมหน่อยนะครับ จริงเหรอครับ แม่จะซื้อให้บิมจริงเหรอ รักแม่ที่สุดเลย โอ้โห แม่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเหรอ ขอบคุณนะครับแม่ บิมจะรักหุ่นยนต์ตัวนี้ให้มากที่สุดเลย รักแม่นะครับ
ถ้าบีมมีบีมให้แม่ไปแล้วแต่ตอนนี้บีมยังไม่มีไง แม่ไปขอคนอื่นก่อนได้ไหมอ่ะ ก็ตอนนี้บีมไม่มีบีมไม่มีบีมไม่มีแม่แค่นี้ก่อนนะ แม่ไม่สบาย แม่ไม่สบายแล้วโทรหาบีมเนี่ยนะ แล้วทำไมพ่อไม่โทรหาหมออ่ะ โอ้ยพ่อบีมช่วยอะไรไม่ได้บีมไม่ใช่หมอ
สุขสันต์วันเกิดนะ ฉันรู้ว่านายสำนึกได้แล้ว แต่ครั้งหน้า อย่าให้มีแบบนี้อีก เพราะจะไม่โชคดีแบบนี้ เป็นครั้งที่สองแน่ๆ รักครอบครัวนายไว้ รักตัวเอง คิดถึงครอบครัว อย่าทำแบบนี้อีกนะ ไอ้โง่เอ้ย <laughs> สุขสันต์วันเกิด ตัวฉัน